ฟะฮซาลินมุฮัรรมาติมินัลอุมูร พวกท่านทั้งหลายจงระวังฟะฮซัรแปลว่าจงระวังจงอะไรครับสอดส่องคอยระวังเอาไว้มุฮัรรมาติมินัลอุมูรทุกสิ่งที่เป็นข้อห้ามจากเรื่องราวศาสนา นั่นหมายถึงว่าจงระวังในเรื่องของอุตริกรรมเอาไว้ทั้งหมดเลย ที่อิสลามไม่ได้สอนอิสลามไม่ได้บอกไม่ได้นำมาไม่ได้แนะแนวให้พวกท่านได้ทำอย่าทำ นะครับฟะอินนะกุลละมุฮดะซะตินบิดอะห์แท้จริงทุกๆมุฮดะซะ ทุกๆมุฮดะซะมุฮดะซะแปลว่าสิ่งใหม่ ทุกๆมุฮดะซะทุกๆสิ่งใหม่ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาเนี่ยมันเป็นบิดอะห์ วะกุลละบิดอะตินดอลาละและทุกๆบิดอะห์ในเรื่องราวศาสนาเนี่ยมันเป็น ทางหลง วะดอลาละตุอะฮลุฮาฟินนาร์ และทุกๆทางหลงและบุคคลที่ยืนอยู่บนทางหลงทั้งหมดเลยกลุ่มชนที่อยู่บนทางหลงฟินนาร์บั้นปลายของเขาคือไฟนรก บั้นปลายของเขาคือไฟนรก คือบางคนยังมองไม่ออกเลยว่าคนทำบิดอะห์คนที่กำลังเจตนาจะทำสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องดีเนี่ยจะเข้านรกได้ยังไง คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าโลกดุนยานี้ของอัลลอฮ์อัลลอฮ์เป็นผู้สร้าง กฎทุกอย่างอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างบัญญัติศาสนาอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างมนุษย์ไม่มีสิทธิ์ที่จะอ้างบัญญัติศาสนาเอง ฉะนั้นความดีเนี่ยต้องให้อัลลอฮ์บอกความชั่วต้องให้อัลลอฮ์บอกนั่นคือดีและนั่นคือชั่ว มนุษย์ไม่สามารถจะเอาความรู้สึกของตัวเองว่าอันนี้ดีแล้วก็ทำมันขึ้นมาแล้วก็บอกว่ามันจะเข้านรกได้ยังไงก็มันดี คือไม่ได้คิดแบบนี้ไม่ได้มนุษย์คิดไม่ได้ถ้าคิดได้ถ้าอยากจะทำเองได้ไปสร้างโลกของตัวเอง ถ้าทำได้ ไปอยู่ด้วยกับตัวเองไปสร้างโลกตัวเองไปสร้างบทบัญญัติตัวเองเลย เราเป็นไปไม่ได้อะมุสตะฮีลมันเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นเราอยู่ในกฎของอัลลอฮ์ก็ต้องเดินอิตติบะปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮ์บอก ถ้าอัลลอฮ์บอกอันนี้ดีก็คือดีอันนี้ไม่ดีก็คือไม่ดี และสิ่งที่ดีนั้นมาจากนบีเหมือนที่เราเรียนว่านบีบอกหมดแล้วซอฮาบะห์บอกชัดเจนทุกอย่างทุกอย่างเรื่องราวศาสนาไม่มีปิดเลยฉะนั้นจะมาอ้างว่านบีไม่ได้บอกแต่ฉันคิดว่ามันดีกว่าฉันคิดว่ามันดีถึงแม้ว่านบีไม่บอกทำไมล่ะนบีไม่ได้ทำและฉันทำไม่ได้เหรอคำอ้างพวกนี้ต้องยกออกไปเลยไม่มีอยู่ในคำพูดของผู้ศรัทธาเลย ไม่มีอยู่ในคำพูดของผู้ที่ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบี ถ้านบีไม่ได้บอกก็คือไม่ได้ทำเราก็ไม่ได้ทำทำไม่ได้นบีไม่ได้ทำเป็นแบบอย่างเราก็ทำไม่ได้ซอฮาบะห์ไม่มีแบบอย่างเราก็ทำไม่ได้ ถ้าอยากจะทำตามความรู้สึกตัวเองไปสร้างโลกใหม่ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นเรื่องบิดอะห์นะครับคุณจะมาอ้างว่าอ้าวเขาทำดีเขาก็อ่านกุรอานเนี่ยไปอ่านปากหลุมไม่ดีเหรอเขาไปทำอะไรเขาไปด่าทอคนในหลุมเหรอเขาไปอ่านกุรอานใช่ว่าอ่านกุรอานดีแต่นบีเนี่ยไม่ได้ทำซอฮาบะห์เนี่ยไม่ได้ทำ เมาลิดล่ะจัดงานสรรเสริญให้นบีไม่ดีเหรอก็ไม่เห็นเหรอคนที่เขายิ่งใหญ่คนมีหน้ามีตาเขาจัดงานสรรเสริญให้คนพวกนั้นแล้วทำไมนบีเราเนี่ยนบีเราดีกว่าเขาอะทำไมเราจัดไม่ได้อะ ก็นบีไม่ได้บอกก็เราอย่าไปทำ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ชี้แนะให้ทำก็อย่าไปทำแล้วก็ที่ว่าเอาอายะกุรอานอะไรนะให้รำลึกถึงอายามิลละเนี่ยวันต่างๆของอัลลอฮ์แล้วก็มาอ้างว่านี่คือหลักฐานให้รำลึกถึงวันนบีมั่ว อันนี้คือแบบบิดเบือนศาสนาเลยพี่น้อง บิดเบือนหาช่องทางให้การอุตริกรรม ฉะนั้น ทำไม่ได้ถ้านบีไม่ได้สอนไม่ได้ทำซอฮาบะห์ไม่ได้บอก นะครับทำไม่ได้ และทุกๆอย่างเลยที่คุณคิดว่ามันดี บิดอะห์ที่มันเป็นอุตริกรรมขึ้นมา นบีบอกชัดเจนว่ามันคือทางหลงผิดและจะนำไปสู่นรกแน่นอน อันนี้คือคำพูดของเชคบัรบาฮาลีนะครับพี่น้องครับแล้วก็ใต้ที่ขีดเส้นใต้เนี่ยก็จะเป็นคำอธิบายของเชคซอและห์ฟอซานอัชชัรฮู การอธิบาย เชคซอและห์บอกว่า ฮาดิฮิฮิกมะตุนอาซีมะ มันเป็นฮิกมะห์เป็นความยิ่งใหญ่เป็นความประเสริฐนะครับเป็นข้อคิดที่ดี วะฮิยะมะซูเราะตุนอานิสซะลัฟ และมันเป็นร่องรอยที่มาจากซะลัฟด้วย เรื่องอะไรล่ะ เรื่องอะไรที่เป็นร่องรอยมาจากซะลัฟ อันนันนาสมาอะฮดะซูบิดอะตันอิลลาฟะกดูมิสลาฮามินัสซุนนะห์ เรื่องที่บอกว่าผู้คนเนี่ยไม่มีทางจะสร้างอุตริกรรมมาเว้นเสียแต่เขาทิ้งซุนนะห์ของท่านนบี เขาถึงสร้างอุตริกรรมขึ้นมาได้ เอาง่ายๆถ้าคนไม่เรียนศาสนาเนี่ย ก็เป็นผู้ที่จะสร้างอุตริกรรมขึ้นมาได้เพราะคุณไม่รู้ว่านบีทำยังไงคุณก็ทำตามอารมณ์ความรู้สึกของคุณเองใช่ไหมฮะทำตามอารมณ์ความรู้สึกของคุณเอง ต้องการใจมันต้องการใจมันบอกว่าเนี่ยมันดี นั่นคุณทำได้เพราะคุณไม่รู้สุนนะด้วยคุณไม่รู้จะทำอะไรอ่ะคุณเลยทำตามความรู้สึกของคุณเอง